사랑을 했다 우리가 만나
지우지 못할 추억이 됐다.
สวัสดีค่ะณัฐศภักษ์ แย้มทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อกุงกิ้งค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ คณะภารกิจก็คือคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วกิ้งเป็นคนชอบภาษาโดยตรงอยู่แล้วค่ะ ก็คือชอบภาษาที่สองภาษาที่สามแล้วก็สนใจในด้านนี้โดยเฉพาะก็เลยอยากที่จะเข้าไปเรียนลึกในภาษานั้นๆอีกทีว่าตัวเองจะสามารถพัฒนาไปถึงว่าอีกเท่าไหร่อะค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้น้องกุ๊งกิ๊งหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะกุ้งกิ้งเองเอง
ทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
โอ้ยเหมือนดิ
<laughs>
วันนี้ใส่แว่นเรียนค่ะ ใส่ตลอดค่ะเพราะว่าสายตาสั้น
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้เป็นเรียนวิชาเอกค่ะ
ในห้อง
ก็มีสี่เอกด้วยกันก็พม่าเวียดนามอินโดแล้วก็จีนเอ้ยเกาหลี <laughs> ไม่ใช่จีน
อืม
หนูอยู่เกาหลีอยู่ห้องนี้ข้างๆค่ะเดี๋ยวจะไปเรียนกัน
อ๋อ อันนี้คือเขาแบ่งยังไงเอ่ย
ก็เหมือนเรียนครบทุกสี่ภาษาก่อนค่ะ แล้วก็ตอนเทอมหนึ่งก็คือให้เลือกว่าแบบในสี่ภาษานี้เราอยากเรียนภาษาไหนมากที่สุดก็หนูเลือกภาษาเกาหลีกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เพราะว่าชอบ
ใช่
สังสายเกาหลีอยู่แล้วป่ะฮะ
ใช่ค่ะ อยากพูดได้ก็ต้องเข้า
อืม อืม แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง พูดได้ยัง
<laughs> ก็ฟังรู้เรื่องยังนิดๆหน่อยๆอ่าหนูเริ่มเรียนจริงจังตอนแบบมสี่มห้าประมาณนี้ค่ะ
เกาหลีนี่เรียนมาตั้งแต่มอะไรครับ
แต่ว่าช่วงประมาณมสามก็คือแบบเรียนด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนที่นี่ตั้งแต่มอะไร
มสี่ค่ะเพิ่งเข้ามาเป็นเด็กใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อเข้ามมสี่ ตอนมต้นเรียนที่ไหนครับ
อ่ามต้นหนูอยู่ที่บูรณศึกษาค่ะ ก็ที่นี่มีทั้งหมดประมาณสิบเก้าเอกได้มั้งคะก็หนูก็เลยเลือกเข้าเอกอังกฤษอาเซียนอะไรอย่างงี้
อืม มหกไปกี่ห้อง
มหกมีแค่เก้าห้องค่ะแต่แบบห้องหนึ่งก็จะแบบบางทีก็รวมสองเอกไปด้วยในตัวห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เด็กมหกก็ต้องมีแบ่งห้องสายวิทย์สายศิลป์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ของหนูมันเรียกเป็นเอกอะเอกเอกวิทย์สองห้องแล้วก็มีเอกคณิตห้องหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นเอกภาษาแต่ละภาษาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ แบ่งเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะแล้วแต่คน
แล้วงี้ถือว่าตรงกับชีวิตเราเลยไหมที่อยากเข้าอักษร
ก็ตรงนะคะเพราะแบบก็เรียนอังกฤษเยอะอยู่แล้วก็มีภาษาที่แบบเป็น pat ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าวางแผนมานานแล้วครับอยากเข้าอักษรตั้งแต่ตอนมอะไร
สักพัก จริงๆอะหนูลังเลระหว่างอักษรกับนิเทศมาแบบหลายปีมากๆแล้วก็แบบ
อืม
แข่งคู่กันมา
อืม
ก็เพิ่งมาตัดสินใจได้ช่วงแบบมหกมห้าเทอมสองมหกเนี่ยค่ะว่าอยากอยากเข้าอักษรอะไรอย่างงี้เขินเลย
อืม แล้วนี่ปกติอยู่เรียนคือทำอะไรบ้าง
ร้องเพลง เหมือนแบบกลุ่มหนูมันบันเทิงอะอารมณ์แบบก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆอยากแหกปากตรงไหนก็แหกปากไปแล้วก็ก็สนุกอะค่ะก็ใช้ชีวิตมหกให้คุ้มปีสุดท้ายแล้วก็แบบสนุกกับเพื่อนดีกว่าแล้วก็อ่านหนังสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่วัน
อืม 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 มีเรียนพิเศษมีติวอะไรที่ไหนฮะ
หนูเรียนเป็นติวเตอร์ส่วนตัวส่วนตัวเอ้ยตัวต่อตัว
อืม
พูดไม่รู้เรื่องเลยก็
ที่
ก็แล้วแต่ที่ค่ะแบบบางทีก็เรียนที่เทอร์มินอลให้พี่เขามาสอนให้ตอนหลังเลิกเรียนแล้วก็บางทีก็ไปอยู่เซนลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วันอะ
อืม อ๋อ อืม
มันไม่ยอมออก
เขินอย่าเขิน
คนนี้ชื่อเอเจ
นี่
อยู่เฉยๆอยากเห็นนั้นใช่
นี่นี่ โอเคอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
แนะนำตัวเร็ว
นี่พี่จะตามทั้งวันเลยปะ
ไอ้นะครับ
พี่จะตามทั้งวันเลยใช่ปะ
ใช่
แนะนำตัวเร็ว
อ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ่ะ
ชื่อ ชื่อเอเจ
อ๋อ เอ เจ ดี วี ดี นะฮะ
ใช่เป็นเจ้าของ
ใช่
จริงป่ะ
จริง
ไม่จริง
จริง อ่าเป็นไงนี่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 นักบอลทีมชาติ
จะทำ
นี่เพื่อนอีกคนในห้องเป็นพี่น้องกันเนี่ยหน้าเหมือนกันไหมอ่ะ
ถามน้องด้วยน้องจริงไหมครับเป็นพี่น้องกันจริงป่ะ
เป็นพี่น้องกันจริงครับนามสกุลเดียวกัน
จริงไหมเนี่ย
ครับผม
ทีมงานโดนหลอกว่าชื่ออะไร
ครับชื่อแชนครับ
ตอนนี้ชื่อ เอ เจ ไม่น่าใช่แล้วล่ะอย่าหลอกพี่
ไม่ก็แบบ
ห้ามหลอก
ก็แบบเขาบอกหน้าเหมือนตาเหมือนกันก็เลยแบบเป็นพี่น้องในห้อง
อ๋อพี่น้องในห้อง
ในเนี่ยมิสโกลเด้นพี
ไม่ใช่
อืม
ของฉันด้วยไง
อันนี้คือการรีวิวถาดหลุมนะฮะ
โอ้ย
กินคีนมากเลยนะฮะคือเราจะได้ผักจะได้ถาดแล้วก็ไปต่อแถวรับอาหาร
ใช่แล้วก็มีของหวานให้ค่ะแล้วแต่วันว่าจะได้อะไร
และเมนูนี่คือมีให้เลือกให้เลือกหลายอย่างนะ
แล้วแต่เขากำหนดอ่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
สวัสดีค่ะชื่อป๊อปนะคะ
คนนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อพลอย
ชื่อแมงปอค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ
อ๋อน้อง คนนั้นชื่ออะไรครับคนนั้นชื่ออะไร อ่ะ
สวัสดีจ้า เขินอย่าเขิน
อ๋อคนเดิมคนเดิม
ใกล้มาก โอ้โหทำไมกูต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้
โอ้โอ้
โอ้ค่ะ
โอ้
ชื่อบีมค่ะ
แล้วตั้งแต่แบบเขาเข้ามาเป็นสิบคนสุดท้ายนี่มีคนมาทักไหม
ไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ย
แล้วไม่ค่ะคือตอนตอนได้ก็ไม่บอกเพื่อนแบบเออเดี๋ยวก็รู้เองอะไรเงี้ยมามาบอกอีกทีตอนที่มีชื่อลงในเว็บแล้วอะค่ะหนูก็แบบเอ้าได้หรออะไรเงี้ยค่ะเพื่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาไม่ให้บอกอ่ะ
ปีปีที่แล้วมีรุ่นพี่อะครับ
พี่เพิร์นค่ะ
คุยเคยคุยไหมเคยเจอไหม
ไม่เคยแต่ว่าอยู่คนละเอกค่ะพี่เขาอยู่เอกอังกฤษอยู่คนละตึกด้วยเลยไม่ค่อยได้เจอกัน
อ๋อไม่เคยเจอนะ อันนี้เดี๋ยวพักกลางวันเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปซ้อมกีตาร์ก่อนค่ะมีสอบกีตาร์
กิ้งจะมีแก๊งเพื่อนด้วยกันอะในกลุ่มรวมกิ้งก็คือแปดคนก็คือจะอยู่ด้วยกันแปดคนแล้วทำงานด้วยกันนั่งด้วยกันทำอะไรด้วยกันตลอดสนุกค่ะก็คือบ้าไปวันๆวันๆก็นั่งร้องเพลงนั่งพูดมากๆแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกันเด็กน้อยเลยอะค่ะ
อันนี้เราต้องเล่นเพลงอะไรครับเนี่ย
Happy birthday ด้วย
อันนี้ไปถึงไหนกันแล้วฮะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
โซโล่ยังฮะโซโล่
ผื่นเขาสอบหมดแล้วค่ะพวกหนูยังไม่ได้สอบ
คิดว่าน่าใช่ อันนี้คือ อ่ะลองกลับไป อันไหนจีนะ เครียดมาก
เอาไปดู
เครียดกว่าเลขอีกเนี่ย
เล่นได้เนี่ยได้จบเพลงแล้ว
นี่ได้ถึงไหนแล้วเนี่ย ไหนลอง
เอาเพลงอะไรบอกไปดิ
ไกลแค่ไหนคือไกลอะเล่นคอร์ดง่ายๆอะมีแค่สี่คอร์ดเองอะหนึ่งสองสามพยายามจะทำให้ให้เธอนั้นรักฉัน
อ่าโอเค จริงๆน้องน่าจะเรียนร้องเพลงมากกว่านะ
อะไร
ง่ายง่ายกว่าดีดกีตาร์เยอะเลยปะ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเรียนขับร้องใช่ปีนี้เรียนมา
อ๋อปีที่แล้วเล่นขับร้องไปแล้ว
ใช่
อ๋อนี่ก็เลยมี basic การใช้เสียงอยู่ใช่ไหม
เรียนกีตาร์ ใช่ก็แบบไล่แบบอ่า
อ่า
อ่า
แล้วเหลือเหลืออะไรเหลือเพื่อนๆเนี่ย
ใช่
เหลือเพื่อนจะไม่รอด
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
เครียดมาก
กิ้งเคยก่อนหน้านี้เคยเล่นกีตาร์อยู่แล้วครับ
ปกติหนูเรียนแต่อูคูเลเล่อะก็จับดู
อ๋อแสดงว่าก็มีพื้นฐานอยู่ดิ
ใช่ก็แบบมีพื้นฐานด้านดนตรีอยู่แล้วด้วยถูๆได้ถ่ายได้
ตรงนี้ยัง เถียงกันเรื่อง G D
ก็จีอันนี้
ยังเถียงกันเรื่อง จี ดี อะไรอยู่นะนี่ปกติฟังเพลงของใครกันศิลปิน
คนละสไตล์
คนคนละสไตล์เลยเหรออันนี้อันนี้ฟังเพลงอะไรนะครับน้อง
กลัวว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วอีกคนนึงจะเสียใจค่ะ เพลงประจำกลุ่มมันเป็นเพลงลาตินนะคะ
โซเฟีย
อ่ะเราไปฟังมาได้ไงครับ
Import มาจากอเมริกา
นี่เพิ่งกลับจากอเมริกาเหรอ
ใช่ค่ะ
Yes um พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ โอ้พูดไม่ได้เลย
รถติดไหมฮะอเมริกาบางนา
Gracias.
โอ้เอสวานัมรามาซิออนสเตียนตาพัฒนาเรือมาซิออนเดียงเสีย
แปลว่า
แปลว่าวันนี้มาถ่ายเพื่อนสวย วอเรือมาซิออนตรงเสียมากุ้งคิง
แปลว่า
โหวตให้เพื่อนด้วยเพื่อนสวย
Hallo, wie geht's?
แปลว่า
เป็นไงบ้างค่ะ
โหวตให้กุ้งกิ๊งเป็นภาษาเยอรมันเลย
Sie ist echt schön, ne? Kennst du? Und naja.
안 돼요. 진짜 맛있다.
김치네. 어떡해. 어떻게 자네는 다른 데에서만 인다. 하지마 산행다시.
사랑은 했다.
우리가 만나.
지우지 못할 추억이 됐다.
นี่เต้นต่างหน่อยได้ค่ะร้องได้เต้นได้ครบเครื่อง
อ่ะร้อง
อ่ะเอาดิ
ต้องไอ้เตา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 
เตาเตาเตา
กูตึ๊บเลย
นี่เพื่อนพูดขมักเขม่นไปด้วย
คนนู้นคนนู้นคนนู้น
เดี๋ยวเขารู้ พูดว่าอะไรคะ
ทักทายทักทายชาวเว็บเด็กดีหน่อยฮะ
ก็เคลียร์ก็นังแข็งก็จองออยเอ่อเอ่อกรูกรูเคลียร์ หนูคิดไม่ออกแล้ว
อยากเปิดตลกคาเฟ่เนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยเปิดตลกคาเฟ่
ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนตกหนักพกลมไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงค่ะ เมื่อวานสยามหิมะตกนะคะ เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยน้องตกเมื่อวานสยามฝนตกว่ะ
ทำไมวะ
คิดไม่ถึงอะดิ เออ คิดถึงนะ ที่บ้านมีแก้วปะคะ จะได้เทใจให้หมดเลย
นอกจากกุ้งกิ้งอยากเรียนอักษรใช่ไหมแต่ละคนเพื่อนอยากเข้าคณะอะไร
เข้าหมดสาระ
เออเข้ามาสาระเลย อ่ะห้าสี่สามสองอยากเรียนอะไรครับ
อยากเรียนออกแบบค่ะ เป็นพวก graphic design ค่ะ
อ่ะโอเคข้ามไป
อยากเรียนอักษรศาสตร์เหมือนกุ้งกิ้งอะ
อ๋อ นี่เข้าอักษรศาสตร์เหมือนกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมได้เข้าไปก็เป็นเพื่อนกันเลย
ใช่
น้องคนนี้
อ๋ออยากเข้านิเทศอยากเข้านิเทศ
อยากเข้านิเทศ
ใช่
อักษรค่ะ
อักษรเหมือนกันอักษรอีกแล้ว
อยากเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะอยากเรียนรัฐศาสตร์ค่ะ
อันนี้
หนูจะเป็นนายกค่ะ
เฮ้ย
ใช่สสสสดูทุกวันค่ะ ในการขับเคลื่อนประเทศนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ด้านค่ะ
อยากอยากอยากเรียนนิติค่ะ
เฮ้ย ที่ไหนอะ
นิติศาสตร์มธรรมศาสตร์
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเอ่อ law firm
โอ้ย
law firm
เราจะ
เราจะไป
การออดิชั่น
สู้ตายค่ะ
อาจารย์เด็กๆเป็นไงบ้างครับอาจารย์
เด็กน่ารักดีครับ
น้องน่ารักดีนะ
หน้าตาใช่หน้าตา
เด็กขี้เล่นครับ
แล้ว
บางทีก็เล่น
วันนี้วันนี้มีสอบวิชาอะไรอาจารย์
อ่าปฏิบัติกีตาร์ครับผมตีคอร์ดร้องเพลงครับผม
ครับ
two three ช่วยกันร้องดิ เออ
นี่คืออาจารย์ประจำชั้นนะคะก็สอนภาษาอินโดด้วยแล้วก็เป็นประจำชั้นห้องหนูด้วย
กุ๊งกิ๊งนะครับเป็นนักเรียนที่น่ารักครับก็เฮฮาทั้งวันนะครับตั้งใจเรียนครับเก่งนะเก่งเก่งผมสอนวิชาภาษาอินโดนีเซียผมถามอะไรแกก็ตอบได้หมดนะครับตอนนี้ขึ้นม .หก แล้วไม่รู้ว่าจะจำได้อีกหรือเปล่าครับวิชาที่สอนไปนะครับก็ดีครับเป็นคนที่น่ารักครับ เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนครับเวลาเรียนตั้งใจเรียนมากแล้วก็ทำข้อสอบก็ก็ตั้งใจทำนะครับรับผิดชอบในงานครับเวลามอบหมายงานอะไรนี่ก็ก็รับรับผิดชอบนะครับ
แล้วอย่างนี้มีแววไหมครับคือน้องอยากเข้าอักษรศาสตร์จุฬา
ติดไหม
วิเคราะห์วิเคราะห์
ขอให้ติดครับ ติดแน่นอนติดแน่นอนติดแน่นอนเชื่อครับเก่งแล้วแหละครับคนนี้
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ปกติเวลาเลิกเรียนนี่คือแต่ละคนไปไหนกันบ้างครับ
ก็แยกกันไปอ่ะ
อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที Girl
เอ็ม อาร์ ที Girl
เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะฮะจริงๆนี่ค่าวัดในห้องนี่คือระดับลำดับที่เท่าไหร่ครับเบอร์ไหนเบอร์ไหน
ถ้าเลขที่หนึ่งไปเลย
หนึ่งเลขเบอร์หนึ่ง
เลขเบอร์หนึ่งเลยเหรอ
เกาหลีเบอร์หนึ่งด้วย
เกาหลีเบอร์หนึ่ง
เกาหลีเบอร์หนึ่งเรียกเบอร์หนึ่งคุณกิ้งมีเคล็ดลับอะไรไงทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับเกาหลี
โอ้โห
เป็นคนหัวไว
ไม่ก็แบบมันตัวก็คือชอบเลขโดยตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยชอบเลขตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่ว่าก็คือชอบภาษามากกว่าก็เลยมาอยู่นี่ดีกว่า
ไม่อยากเป็นหมอเป็นอะไรอย่างงี้
โอ้
ช้าไป
ถามเขาสิว่าวิทยาศาสตร์
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วหมดหวังตั้งแต่สอบตกวิทย์ตั้งแต่ประถมแล้ว
แล้วถ้าเป็นเรื่องภาษาเกาหลีนี่คือไปฝึกฝนที่ไหนบ้าง
ติ่งติ่ง
ไม่ต้องฝึกค่ะมันมาจากสายเลือด
เฮ้ยนี่เหรอ
บอกเขาไปสิว่าเราเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว
เป็นแฟนคลับศิลปินเกาหลีวงไหน
วงเดียวอะไรอ่ะวงการเกาหลีค่ะ
ทั้งวงการเลยเหรอมีแบบพิเศษไหมแบบเมนอะไรอย่างงี้
บังทันจองกุ๊กค่ะ วันนวันองค์จองอูเซเว่นทีนก็ชอบแบล็คพิงก็ชอบ
เออมันไหลไปเรื่อยนะ
ใช่
ทุกวงคนอื่นนะครับ
นี่
ลาติน
แสดงว่า cover นี่ก็ต้องเป๊ะ
อ่า
อ้าว
เต้นทุกงานค่ะ
ปรบมือ อันนี้คือแบบก้อมแก้มนะฮะใครอยากเห็นเต็มๆนี่คือต้องทำไง
ก็คือต้องโหวตให้เป็นหนึ่งในสี่กัปตัน
อ่ะเพื่อนคนนี้มีดียังไงที่จะแบบจะได้เป็นสี่คนสุดท้ายเนี่ย
เพื่อนคนนี้นอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังเรียนเก่งผู้ชายไม่มีโสดจีบได้ ไอ จี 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 ไอ เอ็น จี เอส เอ็น พี ฝากกุ้งกิ้งไว้นะคะ
เขาเป็นคนหัวไวอะค่ะมีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อพ่อแม่ด้วยอะทำงานเพื่อแม่อะค่ะ
เป็นคนที่มีความพยายามในการที่จะแบบเออทำนู่นทำนี่นะคะฝากกุ้งกิ้งไว้ด้วย
กุ้งกิ้งเดินแบบค่ะ แล้วก็เต้นสายเกาหลีอย่าลืมโหวตกุ้งกิ้งนะคะ
เพื่อนเป็นคนแบบตั้งใจมากคนหนึ่งแล้วก็อยากให้เพื่อนแบบไปถึงจุดสูงสุดอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนเราได้เข้าไปสู่แบบคณะในฝันนะคะฝากโหวตเพื่อนเราด้วย
มันไม่เหลืออะไรให้หนูพูดแล้วอะพี่อยากเห็นเพื่อนเป็นกัปตันจริงจังมากๆเพราะว่าถ้าเพื่อนเป็นกัปตันทุกคนก็จะอยู่ในกล้อง
เหตุผลหลัก
เพื่อนจริงใจนี่คนสุดท้าย
เอ เจ เอ เจ ดี วี ดี
รักกุ้งกิ้งโหวตให้กุ้งกิ้งนะคะ
โอเคมีท่ากลุ่มไหมปิดท้ายหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยจริงจริง
ขวาก่อนขวาก่อนด้านไหนก่อน
ด้านขวาก่อน
สามสองหนึ่ง
เชิญพบกับฮิวฮิวจี
โอเคสุดท้ายแล้วก็ให้น้องกุ้งกิ้งฝากถึงเพื่อนๆ
สำหรับเพื่อนๆเด็กหกสองทุกคนนะคะก็สู้ไปด้วยกันรู้ว่าแบบปีนี้ก็เหนื่อยพอๆกับปีที่แล้วการเปลี่ยนแปลงระบบอีกรอบก็มาเหมือนกันแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ก็สำหรับใครที่ อยากโหวตให้เราแล้วก็อยากเห็นเราเป็นหนึ่งในสี่กัปตันแล้วก็อยากเห็นเพื่อนๆเราแบบนี้อีกต่อไปแล้วก็จะได้รู้จัก อีกมุมหนึ่งของกิ้งที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้เห็นยังเห็นไม่เต็มที่ก็ตามแล้วก็จะได้เห็นทุกอย่างในการจำศัพท์เกาหลีแล้วก็การเรียนรู้ภาษาเกาหลีแล้วก็การพิชิตคณะอักษรไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย